ไปนะครับ ทาง รัฐบาลนะครับก็เลยมองว่า จะเป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับกลุ่มผ้า ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ทั้ง76จังหวัดนะครับทั่วประเทศนะครับ ที่จังหวัดอื่นเนี่ย หลายที่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนทางภาคอีสานขึ้นไป ถ้าพูดถึงประเภทผ้านะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทผ้าที่เป็นOTOPหรือเป็นผ้าพื้นถิ่นเนี่ยของเราก็จะไม่ค่อย ของเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในเรื่องในการดำเนินงานเพราะว่า ตัวเลือกเขาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่โคราชท่านพนักงานเนี่ยบ้านท่านพนักงานจังหวัดเนี่ย เขากลุ่มผลิตผ้าที่ทอผ้าเนี่ย200 200 300กลุ่มนะมันจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าเขียนผ้ายกดอกผ้าอะไรต่างๆนะครับพอมาอยู่ที่ระยองเราเนี่ย พอมาเจอจริงๆนั้นประกวดคัดสรรของเราเนี่ยที่จะ ดำเนินการในการประกวดผ้าอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยของเราเต็มที่เราพยายามไม่เยอะนะเต็มที่ของเรา6ชิ้นนี่นะครับก็ ถือว่ายังน้อยอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะดำเนินการในการขับเคลื่อนต่อไปก็คือเราจะดำเนินการ ในศักยภาพที่เราที่มีอยู่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ทีนี้ วัตถุประสงค์จริงๆของกิจกรรมโครงการนี้นะครับเขาบอกว่าให้มีการ มาพูดคุยก่อนนะครับซึ่งวันนี้เราเดี๋ยวทีมวิทยากรทีมอาจารย์ที่เป็น organize ที่จะมาทำงานในวันนี้ล้วนแล้วเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งสิ้นนะครับที่นำมานะครับที่พี่น้องมาเห็นทำไมเยอะมาเยอะถ้าปกติมาประชุมของพัฒนาชุมชนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คน3คนนะครับตอนนี้ทีมวิทยากรมาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของ กิจกรรมที่เราจะต้องทำร่วมกันนะครับก็คิดว่ามาในวันนี้ ก็จะมีความมุ่งหวังนะครับว่า พี่น้องที่มาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องได้หนึ่งได้แนวคิดวิธีการนะครับ เราต้องการที่จะให้นำแนวคิดเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่นะครับอย่างของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นที่มาในวันนี้ทุกท่าน ก็จะได้นำผลิตภัณฑ์มาด้วยนะแต่ท่านใดไม่ได้นำมามีไหมครับ ไม่ได้นำมา ก็ไม่เป็นไรแล้ว ก็มี เข้าใจในภาคของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆอันนี้ไปนะครับทีนี้ทางทีมวิทยากรเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการ ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการออกแบบการพัฒนาต่างๆในผลิตภัณฑ์ของตัวเองว่า ผ้าในแต่ละชิ้นในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับจะพัฒนาแล้วก็ออกแบบไปในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับทางอาจารย์ก็จะได้คุยและก็ตกผลึกนะครับเพราะฉะนั้นที่มาในวันนี้นะครับทุกท่านเนี่ยอยากให้นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะครับในสิ่งที่เป็น ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมแล้วก็สุดท้ายก็ ทางอาจารย์ก็จะได้ทำเข้าสู่เวิร์กช็อปนะครับเป็นกระบวนการต่อไปนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยคงจะไม่ใช้เวลามากนะครับส่วนกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ก็จะให้ทางทีมวิทยากรนะครับได้ พูดคุยนะครับกับพี่น้องเราก็จะใช้เวลาในห้องนี้ ทั้งวันเนาะทานข้าวเสร็จก็คงจะต้องต่อสักนิดหนึ่งนะครับก็ให้ได้จบด้วยกระบวนการนะครับให้เอาให้ความรู้ให้มากขึ้นเพราะอาจารย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาไกลนะครับก็เอาไปร่วมต่อยอดกับสิ่งที่เรามีอยู่นะครับก็ฝากอาจารย์ว่าตอนนี้มีที่คุยกันวันนั้นมีอยู่10ท่านเนาะถ้ายังไงก็ตามในวันนี้ทั้ง10กลุ่มที่มาในวันนี้อยากจะให้มีแนวคิดในเรื่องของต้นแบบทุกกลุ่มนะครับเห็นในกำลังใจก็ฝากอาจารย์ด้วยนะครับว่าอย่างน้อยที่มาในวันนี้ก็คือทุกกลุ่มเนี่ย จะต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ออกแบบนะครับโดยตามหลักการและแนวคิดที่อาจารย์จะใส่คนเข้าไปในวันนี้นะครับได้ออกมาเพื่อไปลองไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองดูนะครับส่วนในกระบวนการจริงๆวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆก็คือวันนี้อาจารย์ก็จะคงจะมีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการนะครับในการที่จะ คัดเลือกด้วยนะครับคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นแบบนะครับไว้4ผลิตภัณฑ์เพื่อพัฒนาและก็ต่อยอดนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่ได้จากวันนี้ไปส่วนจะเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะต้องดูในกิจกรรมในวันนี้นะครับว่าหลังจากที่เราได้เวิร์กช็อปทำอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากตรงนั้นไปนะครับที่จะต้องหยิบไปลองพัฒนาต่อยอดแล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมนะครับก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางอาจารย์เขาจะหยิบต่อนะครับวันนี้ก็จะเป็น อยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ในวิธีการที่อาจารย์เขาจะดูนะครับอันนี้เขาก็ฝากไว้แต่ก็ไม่ต้องนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นแค่เวทีแรกนะครับแล้วก็เวทีต่อๆไปเนี่ยนะครับเราก็ทุกกลุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับจะได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะว่าผ้าของเรานี่ระยองเราเนี่ยหายากนะครับเราก็จะ พัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้นะครับให้เกิด ให้มีคุณภาพและเป็นผ้าที่เป็นอัตลักษณ์และก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระยองต่อไปนะครับก็ มีท่านใดอยากเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ยังไม่มีนะขอให้ไปคุยกับอาจารย์กันแล้วกันนะครับสอบถามนะครับและวันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับได้รับความรู้จากการ ประชุมสัมมนาในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ขอเปิดการประชุมนะครับณวันนี้นะครับแล้วก็ขอโยนเวทีนี้ให้กับทางทีมวิทยากรนะครับได้ดำเนินการตามกระบวนการต่อไปสวัสดีครับ